กับเรียนท่านปลัดนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์ทุกๆท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ด้วยนะคะ ดิฉันอยากจะ เนื่องจากช่วงเช้าเนี่ยค่ะได้ไม่ได้มีโอกาสมารับฟังทุกท่านนะคะแต่ทราบคร่าวๆว่าพูดกันเรื่องเกี่ยวกับการจัดการขยะนะคะ ดิฉัน Circular Economy เนี่ยนะคะดิฉันอยากจะให้ทุกท่านเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ เราไม่จัดการขยะค่ะเราจัดการใช้ทรัพยากรอย่างมีประโยชน์ที่สุดและมีประสิทธิภาพสูงสุด เข้าใจว่าอาจารย์หลายท่านได้คงพูดแล้วนะคะว่าทรัพยากรบนโลกใบนี้ของเรามีอยู่จำกัดนะคะถ้าเราใช้อย่างฟุ่มเฟือยมากๆเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดการขาดแคลนทรัพยากรนะคะแล้วก็แน่นอนพอใช้อย่างไม่มีประสิทธิภาพปุ๊บมันก็ก่อให้เกิดการจัดการขยะนะคะเราต้องมีการจัดการขยะขึ้นเข้ามาอีกเพราะว่าขยะมันจะล้นโลกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย World Economic Forum เนี่ยนะคะได้ระบุไว้ว่าถ้าทำไมถึงต้องมีเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะก็เพราะว่าจะต้องการให้เกิดการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับโลกใบนี้ของเราด้วยนวัตกรรมอันนี้คือ keyword ของ CE นะคะ Circular Economy นะคะซึ่งเดี๋ยวคุยต่อไปว่ามันมี keyword สำคัญสำคัญอะไรบ้างนะคะเกิดการสร้างงานแล้วก็เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เจริญเติบโตแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญในด้านเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรแล้วก็เกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาวนะคะ อันนี้เนี่ยหลายท่านคงเคยเห็นแล้วนะคะ อาจารย์ทุกท่านคงเคยเห็นแล้วนะคะแต่ดิฉันคิดว่ารูปนี้เป็นรูปที่ดีมากเลยแล้วก็สื่อความให้นักศึกษาได้ ง่ายที่สุดเลยนะคะเริ่มจากสังคมเดิมแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นสังคมเศรษฐกิจเส้นตรงหรือ linear economy นะคะเศรษฐกิจเส้นตรงก็คือเราเอาทรัพยากรธรรมชาติมาพอเอามาปุ๊บเราก็มาผลิตนะคะ take เราก็มาผลิตเป็น make นะคะจากนั้นเราก็เอาไปใช้งานแล้วเราก็ทิ้งกลายเป็น waste นะคะแต่เมื่อสัก10 หรือ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะโลกเริ่มตระหนักแล้วว่าขยะมันเยอะมากมันล้นโลกเลยนะคะ ก็เลยเกิดสังคมเศรษฐกิจแบบใหม่นะคะซึ่งจริงๆตอนนั้นคำว่า recycling economy เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ ไม่ได้คุยกันมากนักว่ามันมีคำนี้นะคะแต่ว่ามันเริ่มเป็นสังคมที่เราเรียกว่ามี recycle มากขึ้นนะคะแต่ยังไม่ได้เอาทางด้านเศรษฐกิจมาจับนะคะตอนนั้นคิดเฉพาะว่า เอาทรัพยากรมาจากนั้นนำมาผลิตเมื่อผลิตใช้งานพอใช้งานเสร็จไอ้ส่วนที่ใช้งานมันจะมีอยู่2ส่วนส่วนที่อยู่ในโรงงานซึ่งเราเรียกว่า พวก pre-consumer พวกที่ของที่อยู่ในโรงงานส่วนใหญ่โรงงานก็จะกลับไปหมุนไปผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อที่จะลดต้นทุนนะคะในขณะที่ post consumer waste หลายตัวเนี่ยก็จะถูกกลับมาเป็นสินค้าที่เราเรียกว่าสินค้า recycle นะคะกระดาษพลาสติกต่างๆเนี่ยนะคะตอนนั้น จุดประสงค์อย่างเดียวก็คือลดขยะ ยังไม่ได้มองในแง่ของเชิงเศรษฐกิจนะคะ แต่พอปัจจุบันเนี่ยนะคะเริ่มฮิตมาสักประมาณ 4-5 ปีมาเนี่ยนะคะคำนี้ก็คือ circular economy คือจับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องทรัพยากรกับเรื่องเศรษฐกิจทำยังไงให้การประหยัดทรัพยากร การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ มันก็เลยเป็นคำของคำว่า circular economy นะคะ take make use แต่ use เสร็จแล้วจะไม่ไปเป็น waste แล้วนะคะเพราะมันจะผ่านกระบวนการ reuse recycle return นะคะ repair ต่างๆนะคะมันมี re ทั้งหมด 9 ตัวนะคะใน process ใน 9R นะคะซึ่งเดี๋ยวจะคุยกันต่อไปนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะพอถ้ามันหมุนอย่างถูกต้องเนี่ยมันไม่ควรมีขยะเกิดขึ้นนะคะถ้ามันหมุนอย่างถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาภาษาที่เป็นทางการนิดนึงนะคะเพราะนั้นเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยตาม British Standard นะคะ8001นะคะแล้วก็ในกรณีของเมืองไทยซึ่งเราแปลมาแล้วก็เราปรับให้เข้ากับบริบทไทย ซึ่งเราเรียกว่ามตช2เนี่ยมตช2เนี่ยนะคะปีที่แล้วที่ออกมาเป็นการนำแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้ในองค์กร บอกว่า คือแนวคิดเชิงระบบนะคะในการออกแบบกระบวนการผลิตภัณฑ์บริการ และรูปแบบธุรกิจกับการจัดการผังการไหลของทรัพยากรให้เกิดการหมุนเวียน เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่อาจารย์เช่พูดเรื่อง life cycle thinking คืออันนี้นะคะ คิดตลอดวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์นะคะ ลดของเสียอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็จนนำไปสู่การไม่มีของเสีย แล้วก็มีการผลักดันให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืนในบริบทขององค์กรนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญคือมันจะต้องใช้จนไม่มีของเสียเกิดขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นหลักการที่สำคัญก็อย่างที่ได้เรียนบอกคือใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และเมื่อเกิดมาเป็น product นะคะเกิดมาเป็นหรือ part ชิ้นส่วนหรืออะไร ก็ต้องมีผ่าน 5R เพื่อให้มันสามารถที่จะหมุนกลับไปได้นะคะ 5R เดี๋ยวค่อยเล่าต่อนะคะ แต่ทีนี้ใน Circular Economy เนี่ยนะคะ ใครไม่พูดถึง Ellen MacArthur รูปนี้นะคะ Butterfly Framework นี่นะคะ ก็จะเหมือนกับไม่ได้พูดเรื่อง Circular Economy นะคะ แต่ว่าทุกท่านคงจะรู้จักดีนะคะ เมื่อเช้าไม่ทราบว่ามีคน พูดหรือยังยังนะคะ โอเค จริงๆ อันนี้เนี่ย Ellen MacArthur เนี่ยเขาเป็นมูลนิธินะคะซึ่งมองเรื่องความยั่งยืน แล้วเขาก็เป็นผู้นำ leader ในเชิงของ Circular Economy เขาทำแนวคิดนี้ขึ้นมา ซึ่งสำคัญมากนะคะมันมี 2 ปีก ปีกหนึ่งเนี่ยนะคะจะเป็นเขาเรียกว่าวัฏจักรทางเทคนิค มันมีตัวชี้ได้ใช่ไหมคะไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ เป็นวัฏจักรทางเทคนิคนะคะ สายที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยนะคะแล้วก็อีกซีกหนึ่งที่เป็นสีเขียวเนี่ยเขาจะเรียกว่าวัฏจักรทางชีวภาพนะคะสองอันเนี่ยก็คือเริ่มแรกก็เหมือนเมื่อกี้ค่ะเหมือนเส้นง่ายๆเมื่อกี้นะคะ take make use เนี่ยนะคะแต่ตอนที่ make เนี่ยนะคะแทนที่จะ make แล้วลงไปเลย แล้วก็กลายมาเป็นสินค้าและบริการ แล้วก็ลงไปที่ waste นะคะ waste ในเชิงบรรจุภัณฑ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะไปหมุนตอนช่วงผลิตนะคะ ตอนช่วงผลิตเนี่ยนะคะว่า reuse หรือยัง recycle หรือยังอะไรต่างๆ นานาเนี่ยนะคะตามลักษณะของ 9R เนี่ยนะคะรวมทั้งตอนที่มาเป็น product ต่างๆด้วยนะคะหมุนหรือยังหมุนให้ครบก่อน ส่วนที่ปล่อยไปคือเรียกว่าปล่อยไปอย่างจำใจจริง ๆ ที่จะปล่อยสู่สิ่งแวดล้อม อันนี้คือวงจรสีฟ้าเนี่ยเป็นวงจรทางเทคนิคนะคะพูดถึงเรื่องพวก material ทั่วๆไปโลหะอโลหะต่างๆเนี่ยนะคะอะไรก็ตามที่เป็น material หรือเป็นเทคโนโลยีต่างๆ คราวนี้สีเขียวเนี่ยนะคะก็คือส่วนที่เป็นวัฏจักรทางชีวภาพนะคะวัฏจักรทางชีวภาพก็คืออะไรนะคะ circular economy ไม่ใช่ บางทีมันไม่ใช่แค่ตัวของการ recycle พลาสติกนะคะไม่ใช่เช่นนั้นเลย มันมองในเรื่องเกี่ยวกับ bio ด้วยนะคะมองในเรื่องชีวาลัยก็คือโลกใบนี้ของเรานะคะ biosphere ของเรานะคะมองในการที่ว่าเอาพวกทรัพยากรป่าไม้นะคะทรัพยากรต่างๆเนี่ยทางด้านการเกษตรมาใช้อย่างคุ้มค่าไหม แล้วพอมันหมุนเนี่ยค่ะมันหมุนกลายเป็นปุ๋ยได้ไหมนะคะมันหมุนกลายเป็นไบโอแก๊สได้ไหมใช้ในลักษณะของ biomass ได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะคะหมุนไปเรื่อยๆแต่ในที่สุดแล้วก็จะเพิ่มคุณค่าให้กับพื้นแผ่นดินนะคะในการสร้างเป็นปุ๋ยหรือสร้างเป็น ส่วนที่เป็น สิ่งที่ใช้ได้ต่อไปก็คือเรียกว่าไม่มีเหลือซากที่ค้าง แต่ว่ามีแต่สิ่งที่มีประโยชน์นะคะสองอันนี้ ทำไมถึงพูดถึงวงจรนี้นะคะเดี๋ยวจะพูดถึงโมเดลทางธุรกิจนะคะ5โมเดลนะคะซึ่งโมเดลทางธุรกิจเนี่ย มันจะมีลักษณะผสมผสานที่จะเอาวัฏจักรทางเทคนิคเข้าไปกับวัฏจักรทางชีวภาพได้นะคะ คราวนี้ เศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะอย่างที่ได้เรียนบอกนะคะใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพไม่มีของเสียแล้วก็มองในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจทางชีวภาพนะคะดิฉันจะผ่านไปนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ ได้พูดเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูที่ 9R Framework ดีกว่านะคะ Linear Economy นะคะเขาบอกว่า ตอนที่เป็น มันเล็กมากการใช้ประโยชน์จาก ทรัพยากรนะคะจากวัตถุดิบต่างๆเนี่ยนะคะ แป๊บนะคะค่ะก็จะอันแรกเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่อง recover ก่อนนะคะ recover ก็คือการที่ออกแบบวัสดุเนี่ยนะคะคือ recover เนี่ยจริงๆทุกคนเคยได้ยินคำว่า waste to energy ไหมคะ นะคะเราเคยคิดว่า waste to energy เนี่ยเป็นสุดยอดละเพราะว่าจัดการขยะอะไรไม่ได้ใส่เผาหมด แล้วทำเป็นพลังงานออกมานะคะแต่ในเชิง circular economy นะคะต้องบอกจริงๆว่า นิยามในโดยเฉพาะ British Standard เนี่ยนะคะไม่สนับสนุนเลยให้เกิดการหมุนเวียนไอตัวของเสียหรือ waste เนี่ยให้เป็นพลังงาน เพราะอะไรทราบไหมคะเพราะว่า เขาต้องการให้เป็น เขาให้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดก่อนนะคะหมุนทรัพยากรเหล่านั้นไปใช้ก่อน ใช้ไม่ได้จริง ๆ ถึงไปเผาอะค่ะนะคะแต่นี่แต่ตอนนี้เนื่องจากประเทศหลายประเทศเนี่ยค่ะติดตรงที่ว่าขยะมันเกิดขยะเยอะก็เลย จัดการเอาไปเผาซะก่อนเพื่อที่ว่ามันจะได้ จัดการได้นะคะเพื่อทำลายขยะนั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วอันนี้อย่างที่เรียนไว้ว่ามันไม่ถูกต้องนะคะอันนี้ก็ recover ก็คือเผาให้เป็นพลังงานท่านจะเห็นไหมคะว่ามันเป็นต่ำสุดเลยของตัว ก่อนที่จะขึ้นไป circular นะคะก็คือใช้ประโยชน์จากคุณลักษณะของวัตถุดิบนะคะต่อไปขึ้นไปก็เป็น recycle นะคะ recycle นี่เพิ่งยังอยู่ขั้น 8 เองนะคะ ขั้น 9 นี่คือ recover นะคะขั้น 8 เนี่ย step ที่ 8 9 ขึ้นไปก็คือ recycle ของนะคะก็คือต้อง recycle ต่างจาก reuse ตรงที่ว่า recycle ต้องผ่านกระบวนการใช่ไหมคะทางกลนะคะหรือทางเคมีก็ตามนี่นะคะเพื่อที่มันให้เปลี่ยนสภาพไปนะคะแล้วก็ค่อย ไปทำเป็นผลิตภัณฑ์หรือเป็น part ต่างๆนะคะแล้วก็ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปชั้น 7 นะคะก็คือ repurpose ก็คือเป็นการเปลี่ยนวัตถุประสงค์ในการใช้งานใหม่นะคะอย่างเช่น การใช้ผลิตภัณฑ์หรือชิ้นส่วนที่ใช้แล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ไปทำเป็นชิ้นส่วนเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่นอาจจะขวดน้ำก็หลายคนก็ตัดไปเลี้ยง ใบด่างพลูอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยค่ะตัวอย่างง่ายๆก็คือ repurpose อย่าทิ้งอะค่ะนะคะแล้วก็มา R6 นะคะ R6 ก็คือผลิตใหม่คำว่าผลิตใหม่ในที่นี้หมายถึงว่าการใช้ชิ้นส่วนแบบเดิมเนี่ยนะคะแต่ว่าสามารถเอามาใช้งานได้นะคะ ในผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วเนี่ยให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งมีลักษณะอย่างเดียวกัน ไม่ทราบว่าท่านอาจารย์ทั้งหลายเคยทราบไหมคะว่าอย่างปกติเนี่ยค่ะเครื่องถ่ายเอกสารเนี่ยท่านจะมีตัวหมึกพิมพ์ถูกไหมคะตัวตลับหมึกนะคะ ปัจจุบันเนี่ยนะคะมีหลายบริษัทเนี่ยค่ะที่เขารับเอาตลับหมึกเก่า เอาไปใช้เขาไปเปลี่ยน blade ไอ้คือเขาเปลี่ยนอยู่2อย่างค่ะเปลี่ยนใบมีดเพราะใบมีดมันจะสึกง่ายใช่ไหมคะกับแบบว่าเพิ่มใส่ผงไอ้ตัวผงหมึก อันเนี้ยค่ะเขาเรียกว่า remanufacture ก็คือการของเดิมนั่นแหละนะคะใช้ประโยชน์เหมือนเดิมเลย นะคะเพียงแต่ไปปรับใหม่ เพื่อที่จะใช้กลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะ แล้วก็มาที่ R5 นะคะก็คือ refurbish นะคะอันนี้ก็คือปรับปรุงใหม่นะคะนั่นก็คือว่าก็ไปเอาอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ก้ำกึ่งระหว่างมี remanufacturers นะคะกับตัว refurbish เนี่ยมันจะก้ำกึ่งกันก็คือเอาของเก่าเนี่ยนะคะกลับคืนสภาพไปใช้ใหม่ไปทำใหม่นั่นเองนะคะแต่ตัว refurbish เนี่ยอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เกิดขึ้นมาก็ได้นะคะ แล้วก็ R4 ก็คือ repair อันนี้เรารู้จักนะคะเราซ่อมนะคะเมืองไทยเราเนี่ยจริงๆแล้วเราแข็งแรงนะคะในเรื่องเศรษฐกิจในเชิงของเราอาจจะไม่ถึง circular economy ทีเดียวแต่เราแข็งแรงในเชิง recycle นะคะเพราะว่าเรามี สิ่งที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองเรามานานก็คือที่เป็น informal sector มานานก็คือซาเล้ง นะคะนำทรัพยากรกลับมาให้เรานะคะถึงบ้านเลยนะคะหมุนกลับมาให้เรานะคะเพราะนั้นแล้วก็เราจะมีช่างซ่อมสารพัดถูกไหมคะเราไม่ทิ้งอะไรง่ายๆนะคะสมัยก่อนนะคะ ไม่ทิ้งอะไรง่ายๆ เพราะนั้น repair เนี่ยเป็น R4 นะคะแล้วก็ reuse เป็น R3 reuse ก็คือของเดิมนั่นแหละใช้ซ้ำเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ R2 ก็คือ reduce นะคะนั่นก็คือ คิดก่อนใช้นะคะแล้วก็ลดการบริโภคลงนะคะและ R ที่1นะคะซึ่งเป็นสุดยอดของ circular economy ก็คือ rethink หรือ rethinking ก็นั่นก็คือว่า ทำให้rethinking ก็คือคิดใหม่นะคะแล้วโทษค่ะ refuse ค่ะโทษทีค่ะ refuse ก็คือหลีกเลี่ยงนะคะไม่ให้ทำยังไงก็ได้ไม่ให้เกิดของเสียนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น 5R นะคะของ Porting นะคะและคณะได้ว่าไว้นะคะ ดิฉันได้ทำตัวของคำนิยามของแต่ละอันนะคะตัวอย่างให้ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับที่จะใช้ในการสอนต่อไป Recycle นะคะอย่างที่ได้เรียนบอกก็ต้องเปลี่ยนลักษณะสถานะทางเคมีหรือกายภาพขึ้นมานะคะ ถึงจะเรียกว่า Recycle นะคะ Reuse ใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะถุงพลาสติกถุงก๊อบแก๊ปที่เราใช้ซ้ำเนี่ยอันนี้ reuse นะคะ recycle เนี่ย เป็นถุงพลาสติกก็จริง แต่ว่ามันต้องเป็น post consumer waste หมุนกลับไปนะคะทำปั่นเป็น เสื้อผ้าของพวกเรานะคะโพลีเอสเตอร์ทั้งหลายเนี่ยนะคะที่เห็นไหมคะตอนนี้กำลังฮิต 12 ถุงพลาสติกนะคะก็จะได้ ถุงผ้า 1 ใบนะคะหรือว่าเสื้อผ้านี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากขวดพลาสติก 20 ขวด ขวด PET PET อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือ recycle นะคะ อย่างที่บอก reclaim นะคะฝรั่งเนี่ยจะใช้ reclaim เยอะแต่เมืองไทยเราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ reclaim ก็คือถ้าสมมติว่าในกรณีสินค้าไม่ตรงสเปคนะคะเขาก็จะเรียกสินค้าเหล่านั้นกลับมาเพื่อที่ว่าจะมาซ่อมแซมหรือเปลี่ยนอะไรก่อนที่จะออกไปใหม่นะคะแล้วก็หรือว่าเป็นการเก็บของรวบรวมของนั่นเองนะคะ recondition ปรับสภาพนะคะคล้ายๆเมื่อกี้ remanufacturing เนี่ยนะคะแล้วก็ recover ก็ไปเผาเป็นพลังงานนะคะ อันนี้ได้ทุกอย่างได้อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ recycle เนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือประโยชน์ทางมหภาคนะคะก็คือของโลกใบนี้นั่นเอง พอใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพก็ช่วยในการที่จะลดการพึ่งพาทรัพยากรลงนะคะ ลดปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการขาดแคลนวัสดุและพลังงาน แล้วก็รักษาต้นทุนธรรมชาติ ในขณะที่ระดับจุลภาคนะคะก็คือบริษัทต่างๆเนี่ยก็ลดค่าใช้จ่าย ซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะคะ ลดต้นทุนนะคะในการที่จะผลิตนะคะแล้วก็สร้างนวัตกรรม แล้วก็แหล่งรายได้ใหม่ แล้วก็ปรับปรุงความสัมพันธ์กับลูกค้าด้วยนะคะ ทุกท่านอาจจะแล้วเราในฐานะที่เป็นปัจเจกชนนะคะอาจารย์อาจจะต้องได้รับคำถามจากนักศึกษานิสิตนักศึกษาว่าเอ๊ะแล้วเราจะช่วยยังไงกับวงจรนี้นะคะจริงๆแล้วเราเป็น พวกเราเป็นส่วนหนึ่งของวงจรนี้นะคะแต่คนที่จะดันให้ CE ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะดิฉันพูดได้เลยว่า E นะมันพ่วงมาค่ะมันไม่ได้เป็น circular ปกตินะคะเผอิญมันมี E ก็คือ economy เพราะนั้น CE จะประสบความสำเร็จได้ต่อเมื่อองค์กรหรือธุรกิจ ทำด้วย แล้วเราเนี่ยเป็นเฟืองเฟืองหนึ่งในการที่จะเอาวัตถุเนี่ยค่ะกลับไปให้เขา นะคะเราเนี่ยอย่างกรณี recycle ใช่ไหมคะเราทิ้งของเนี่ยเราซอสหรือเปล่าเราแบ่งแยกขยะไหมนะคะปัจจุบันนี้มีใครรู้บ้างคะว่าถังขยะมีกี่สี ก็ ยากใช่ไหมคะเพราะมีเกรดเยอะมาก สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีแดง อันนี้เป็นปกติทั่วไปนะคะทิ้งก็ยังไม่รู้จะทิ้งยังไงเลยใช่ไหมคะเพราะเราเอ๊ะเรามองสำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยทุกอย่างมันรีไซเคิลได้ แล้วดิฉันจะทิ้งแต่ถังเหลืองก็ไม่ได้อีกใช่ไหมคะปรากฏว่า ถังน้ำเงินคือทั่วไปนะคะถังเหลืองรีไซเคิลถังเขียว waste ที่เป็นพวกออร์แกนิกใช่ไหมคะพวกขยะสดใช่ไหมคะถังแดงก็คือขยะอันตรายใช่ไหมคะแต่ทุกท่านลองไปดูสิคะไม่มีใครทิ้งถูกยกนะคะไม่มีใครทิ้งถูกนะคะ มันก็เป็นปัญหาระดับชาติเหมือนกันนะคะแสดงว่าเราก็ยังมีปัญหาในการบอกอยู่ว่าเราจะทิ้งถังไหนนะคะอันนี้กำลังจะบอกว่าแต่ว่าปัญหาระดับชาติเราเนี่ยค่ะเป็นเฟืองที่สำคัญที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยค่ะสามารถไปถึง circular economy ได้นะคะ คราวนี้อันนี้แหละค่ะเป็นหลักและก็เป็นหัวใจนะคะว่า circular economy เนี่ยนะคะมี keyword อยู่ทั้งหมด 6 ตัวเนี่ยนะคะในการที่จะหมุนไปสู่การปฏิบัติได้นะคะ keyword แรกก็คือว่าลักษณะเขาเรียกว่า system thinking อะค่ะต้องรู้ต้องเข้าใจก่อนว่าระบบผลิตภัณฑ์นะคะหรือตัวผลิตภัณฑ์ อันนี้หมายถึงในแง่ธุรกิจนะคะอย่างที่ได้เรียนบอกเราเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งเท่านั้นนะคะแต่ในแง่ของธุรกิจการที่จะหมุน circular ได้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าผลิตภัณฑ์ของเรา ถ้าจะทำผลิตภัณฑ์ของเรา หรือการใช้ material ของเรานะคะหรือการใช้สารเคมีของเราเนี่ยก่อให้เกิดผลกระทบวงกว้างอะไรบ้าง เมื่อกี้นี้ดรเช่พูดเลยใช่ไหมคะอันนี้คือ life cycle thinking ล่ะค่ะต้องมองต้องเข้าใจต้องเห็นนะคะพอเห็นแล้ว keyword ที่สำคัญเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยค่ะคือ innovation คือนวัตกรรม นะคะคิดใหม่ทำใหม่ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะคะ ตัวของ innovation เนี่ยค่ะในเชิงมาตรฐานทั่วไป หมายถึงว่าคนอื่นใหม่ของคนอื่นก็ได้นะคะแต่เราอะมาใหม่ในองค์กรของเราได้นะคะเราก็ยังเรียกว่า innovation นะคะ ฝรั่งคิดทำมาแล้ว แต่เมืองไทยยังไม่มีใครคิดแล้วเราเอามาลองทำเราก็เรียก innovation ของเราได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเสมอไป เพราะว่าถ้าไปคิดอย่างนั้นเราจะปิดกั้น innovation ของเราอะค่ะ innovation นี่คือความกว้างให้มากที่สุดคือคิดใหม่ทำใหม่ สิ่งที่เราแปลกอะแปลกสำหรับเราอะนะคะ innovation สำคัญ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเราจะใช้ทรัพยากรอย่างไม่มีประโยชน์นะคะเพราะเรายังไม่ได้คิดว่ามันควรจะใช้อะไรนะคะจากนั้น ในกรณีของบริษัทคือ stewardship อะค่ะก็คือการดูแลรับผิดชอบนะคะคำว่าการดูแลรับผิดชอบคืออะไรนะคะนั่นก็คือว่าดูแลว่าลูกค้าเนี่ย ใส่ใจกับลูกค้าใส่ใจกับ supply chain นะคะลูกค้าได้สินค้าที่ต้องการไหมไอการทำ recycle product ไปให้เขาเนี่ยคุณภาพเป็นไปเหมือนที่เป็นปกติไหมอย่างนี้เป็นต้น พอเราดูแลเราใส่ใจลูกค้ารู้ว่าตอนนี้เทรนด์มัน green นะคะเราจะทำยังไงต่อไป เพราะนั้นก็จะ เราก็จะผลิตสินค้าที่ดีนะคะแล้วก็สินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สินค้าที่เป็น circular economy นะคะแล้วก็ circular economy จะไม่ประสบความสำเร็จเลยถ้าขาด collaboration ค่ะคือ การที่จะต้องมีความร่วมมือร่วมมืออย่างในองค์กรไม่พอ เพราะว่าอย่างที่ได้เรียนบอกกว่าจะได้ขวดมาใบหนึ่งนะคะมารีไซเคิลเนี่ยตอนนี้เนี่ยพวกเราทราบไหมคะว่าเสื้อผ้าจริงๆมันมานานแล้วนะคะ30-40 ปีก่อนเนี่ยค่ะ บริษัทญี่ปุ่น นะคะเนโกโรใช่ไหมคะเป็นบริษัทผลิตพรมนะคะทำจากไอตัวขวดเพชรเนี่ยแหละค่ะมาเปิดที่เมืองไทยนะคะไม่มี material คือหา material ที่เป็นขวดเพชรไม่ได้นะคะปัจจุบันก็เหมือนกันนะคะหลายบริษัทนะคะที่เขาส่งออกให้ Nike ให้ Adidas นะคะไม่สามารถหาขวดเม็ดพลาสติกรีไซเคิลได้ ตอนนี้ต้อง Import มาจากไต้หวันนะคะ เพราะว่าของไต้หวันเนี่ยขวดเนี่ยสะอาดคือเป็นขยะที่สะอาดนะคะแล้วก็เลยแล้วก็เมืองนอกอย่าง Adidas หรือว่าอย่าง Nike เนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องการพวกสินค้าเหล่านี้เยอะมากเลยนะคะเพราะว่าเขาประกาศว่าเขาต้องทำสินค้ารีไซเคิลใช่ไหมคะ ก็มีคนหัวใส ประเทศหนึ่งนะคะก็เอาสินค้าที่เราเรียกว่า pre-consumer ที่บอกเมื่อกี้เนี่ยค่ะในโรงงานแล้วค่ะแล้วก็ไปเอาไปแยกออกไปอีกโรงงานหนึ่งไปสับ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 ให้กลายมาเป็นเม็ด แล้วก็บอกว่าอันนี้คือ post consumer แล้วส่งโรงงาน ส่งให้แล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นสินค้าที่ทำมาจาก recycle fiber ที่เป็น post consumer อย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งอันนี้อันตราย แล้วก็ความร่วมมือนี้นะคะถึงเป็นเรื่องสำคัญต้องร่วมมือตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะคะว่าจะใช้สินค้าได้อย่างไรนะคะจากนั้น keyword ตัวที่สำคัญที่สุดนะคะของ ในส่วนตัวนะคะนอกจาก innovation จะมี 2 ตัวก็คือ innovation กับตัว value optimization เนี่ยค่ะทำยังไงให้สร้างคุณค่าที่เหมาะสมกับตัวผลิตภัณฑ์นั้นได้คำว่าคุณค่าที่เหมาะสมก็คือใช้ทรัพยากรคุ้มค่าหรือยัง ใช้วัตถุดิบคุ้มค่าหรือยัง ออกแบบได้ดีหรือยังในการที่จะหมุนเวียนนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือต้องมี transparency ค่ะอย่างที่เมื่อกี้บอกก็คือต้องกล้าบอกอะค่ะว่าสินค้าเราผลิตยังไง original มาจากไหนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็น 6 หลักการที่ถ้าบริษัทจะทำเรื่องเกี่ยวกับ circular economy แล้วเราเป็นส่วนหนึ่งของจิ๊กซอว์อันนี้เราจะต้องมีการเอา 6 หลักการนี้ไปใช้นะคะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโมเดลทางธุรกิจนะคะซึ่งโมเดลทางธุรกิจของ CE เนี่ยนะคะจะมีทั้งหมด 5 โมเดล แต่จริงๆอาจจะมีมากกว่านั้นนะคะอันนี้ลองสรุปมา แต่เดี๋ยวทางวิทยากรท่านต่อไปเนี่ยท่านจะมาพูด มีเข้าใจว่าจะเอาของจริงมาพูดให้ฟังเลยว่าทำยังไงนะคะโมเดลแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง circular supplies นะคะนั่นก็คือว่าการที่นำวัสดุพวก recycle นะคะพวก วัสดุชีวภาพนะคะพวก bio based materials นะคะแล้วก็วัสดุที่สามารถ recycle เนี่ยมาใช้นะคะตัวอย่างตามที่ในหลักเขียนไว้นะคะอย่างเช่นบริษัท Philips นะคะเขาเครื่องมือแพทย์นะคะเครื่องมือ MRI ที่ Philips ทำให้กับวงการแพทย์เนี่ยนะคะเกือบทั้งหมดเนี่ยทำจากชิ้นส่วน recycle นะคะแล้ว Philips เขาเคลมว่าตอนนี้เนี่ยเขาใช้วัสดุ recycle แล้วเนี่ยค่ะทั้งหมด 81%นะคะแล้วก็ทำรายได้ให้เขาเนี่ยค่ะตอนนี้รายได้ของ Philips เนี่ยฮะเข้ามาในบริษัทเนี่ยเศษ2ส่วน3เนี่ยเป็นรายได้ที่มาจากการใช้การทำ circular economy แล้วก็การใช้ชิ้นส่วนที่เป็น recycle นะคะ แล้วก็ หรือว่าอย่างกรณีของUnilever Thailand นะคะซึ่งก็ได้คือจริงจังมากนะคะแล้วก็ขอชมมากเลย เพราะว่าบรรจุภัณฑ์เขาเนี่ยนะคะเขาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ไปเรื่อยๆ แล้ว Unilever แบรนด์หลากหลายใช่ไหมคะตอนนี้เริ่มทยอยเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์นะคะแล้วก็สัญญาว่าจะมีการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์เป็น recycle เนี่ยค่ะในปี 2025 นะคะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ อันที่สองนะคะเป็น ลักษณะที่เราเรียกว่า resource recovery นะคะคือการที่เอาพวกทรัพยากรกลับคืนมาใช้ใหม่ มีระบบ take back policy นะคะหมุนน้ำกลับมาใช้ หมุนทำไฟฟ้ากลับมาใช้นะคะอย่างเช่นบริษัทของ Indigo นะคะบริษัท Wrangler นะคะ Wrangler เนี่ยก็ มีการย้อมผ้านะคะแบบพิเศษนะคะอันนี้ขายผ้าที่เราเรียกว่า Indigo Zeros ขึ้นมาเนี่ยนะคะวิธีการย้อมนะคะย้อมโฟมเขาเรียกว่าย้อมโฟมนะคะเขาก็มาจากบริษัทแกสตันเนี่ยซึ่งเขาเอาลิขสิทธิ์มาเนี่ยนะคะแล้วก็มาย้อมก็สามารถที่จะทำให้น้ำนะคะลดการใช้น้ำเนี่ยลงไปถึงประมาณ 5,000 ล้านลิตรนะคะแล้วก็หมุนน้ำกลับมาใช้ใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นการที่ออกแบบเพื่อที่จะ extend ลักษณะของ Product นะคะเดิมทีอาจจะใช้ได้ 2 ปีนะคะในบางธุรกิจตอนนี้ก็ extend ไปเป็น 5 ปีหรือ 10 ปีได้นะคะ Product หลายชนิดนะคะแล้วก็ธุรกิจอีกธุรกิจรูปแบบหนึ่งรูปแบบที่ 4 ก็คือเรื่อง sharing platforms นะคะอันนี้เนี่ยก็มีเคสที่สำคัญอย่างเช่นประเทศฟินแลนด์นะคะ sharing platform คืออะไรก็คือการที่ เป็นลักษณะของแทนที่ว่าต่างคนต่างใช้ต่างคนต่างซื้อของก็มีการที่ว่าเอามาใช้ของร่วมกันซื้อของร่วมกันนะคะแล้วก็ใช้ของร่วมกันอย่างกรณีฟินแลนด์เนี่ยนะคะเขาจะมี เขาเรียกว่า reuse center เนี่ยนะคะโดยที่ให้คนว่างงานต่างๆนะคะที่มีฝีมือพอสมควรเนี่ยนะคะเขาจะขอรับบริจาคเสื้อผ้าใช้แล้วหรืออะไรก็ตามที่ใช้แล้วนะคะมาแล้วเขาก็มีการมาซ่อมแซมนะคะมีการมาปักทำอะไรให้สวยงามต่างๆนานานะคะแล้วเขาไปขายในซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้นะคะชื่อยากมากเลยนะคะสินค้าแล้วเป็นสินค้ามือสองแล้วปรากฏว่าขายดีมากเลยนะคะ แล้วก็กลายเป็นโมเดลทั่วโลกในการที่ว่าเป็น sharing platform นะคะก็คือของเดิมที่เราไม่ใช้แล้วเราก็เอาไปแล้วก็คนแล้วก็เงินที่ได้จากการขายก็ส่งผ่านไปยังให้คนที่ว่างงานนะคะมาเพื่อที่จะเป็นเงินของเขาในเป็นรายได้ของเขาต่อไปนะคะมันก็เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนที่แท้จริงนะคะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะเป็นแบบที่เราเรียกว่า product as a service อะค่ะนั่นก็คือว่าแทนที่ว่าจะเป็นลักษณะของการให้การผลิตภัณฑ์ อันนี้เราคุ้นนะคะเมืองไทยมีเยอะนะคะก็คือแทนที่ว่าจะเป็นลักษณะของการซื้อผลิตภัณฑ์ ก็จะเป็นลักษณะการเช่าอะค่ะนั่นคือมีการจ่ายเงินเมื่อใช้งาน อย่างเช่นริโก้นี่ก็เจ้าแห่งการทำ circular economy เขาก็มีเครื่องถ่ายเอกสารใช่ไหมคะให้เราเช่านะคะในระยะหนึ่งปีหนึ่ง2 ปี แล้วเขาก็จะมาเปลี่ยนแบบเรื่อยๆ เราก็จะได้ของแบบใหม่เรื่อยๆ ของที่ไม่นั่นเขาก็จะเอา สินค้าเก่ากลับไป remanufacture ใหม่นะคะเมื่อกี้เนี่ยนะคะตามเมื่อกี้นี้แล้วก็หมุนกลับใส่เทคโนโลยีเข้าไปใหม่ๆเข้าไป เพราะนั้นก็ริโก้เขาบอกว่าเขาเนี่ยตอนนี้นะคะเขาสามารถรีไซเคิลเข้าไปแล้วนะคะได้ถึง 80%ของสินค้าทั้งหมดนะคะคราวนี้สุดท้ายก็เป็นกิจกรรมเรียนรู้นะคะซึ่งก็ง่ายๆนะคะอยากจะให้ท่านอาจารย์ก็เป็นลักษณะของ Group Discussion นะคะก็ทำเวิร์กช็อปนะคะ เด็กๆมารวมกันนะคะแล้วก็อาจจะ play role นิดหน่อยหรือว่าให้เขาเลือกสินค้านะคะขึ้นมาชนิดหนึ่งสินค้าที่เขาสนใจนะคะสินค้าที่เขาอยากจะทำในอนาคต แล้วก็โยนคำถามไปเท่านั้นเองนะคะว่าถ้าเขาต้องการทำธุรกิจเนี่ยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ circular economy เนี่ยค่ะเขาจะทำยังไงกับสินค้าตัวนี้ เขาอยากให้สินค้าตัวนี้ออกมาเป็นรูปแบบไหน อย่างเช่น เขาจะเอาสินค้าตัวนี้ก็เอา 5 โมเดลธุรกิจเมื่อกี้มาจับ เขาจะทำให้สินค้าตัวนี้วัตถุดิบรีไซเคิลมาใช้ไหม หรือว่าเขาจะทำให้prolong อายุของสินค้าตัวนี้อายุยืนนานขึ้นไหม หรือว่าเขาจะทำให้สินค้าตัวนี้กลายมาเป็นสินค้าที่เป็นลักษณะเช่าซื้อไหม ให้เขาคิดเองอะค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยให้เขาคิดว่าถ้าเขาจะทำในลักษณะนั้นๆค่ะเขาเนี่ยจะต้อง ระวางแผนทางการตลาดยังไง เขาจะมองการตลาดยังไงทำยังไงให้คนรับไปใช้ทำยังไงให้เกิดการยอมรับ อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นนักศึกษาในกรณีของ Marketing อย่างเดียวนะคะ ไม่จำเป็นเลยนะคะ แต่ว่า คือจำได้ไหมคะที่บอก Circular Economy คำหนึ่งที่สำคัญคือ Innovation ตอนนี้นะคะสิ่งที่อยากจะได้จากรุ่นใหม่ที่สุดนะคะก็คือนวัตกรรมความคิดของเขาอะค่ะ อยากจะให้ CE เป็นแฟชั่น จะเป็นแฟชั่นได้จะเป็น new model ได้ก็ต้องมาจากสมองของนักศึกษา ว่าเอ๊ะเขาจะผลักดันสินค้าตัวนี้ให้ไปอยู่ในตลาดได้ยังไง เขาจะใช้ช่องทางดิจิทัลทำให้สินค้าเนี่ยอยู่ในตลาดได้ยังไงค่ะโมเดลเหล่านี้พอเขาคิดมันก็จะซึมมาค่ะแล้วในที่สุดแล้วเขาก็จะเข้าใจว่า อ๋อ ไอ้ circular economy คืออะไรนะคะ อันนี้ก็เป็น กิจกรรมเรียนรู้ง่ายๆค่ะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ